พี่สาวจ๊ะ ขอเงินให้ฉันได้กินข้าวได้ไหมจ๊ะ ฉันมีพี่ชายอีกคนนึง ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วจ้ะ เราสองคนเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อแม่คอยดูแลจ้ะ
นี่เธอยังไม่ได้กินข้าวเหรอ กี่วันแล้วเนี่ย
2-3 วันแล้วจ้ะ
งั้นเอานี้นะ อ่ะ ฉันให้เธอ100 บาท ไปซื้อข้าวกินแบ่งกับพี่ชายนะ
จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆจ้ะ
จ้าไม่เป็นไร อ่ะ อ๋อ นี่น้ำ ฉันให้เธอด้วย
ขอบคุณจ้ะ
เอานะ
พี่ปุ๊กมายืนทำไมตรงนี้เนี่ย ฉันบอกให้รอหน้าร้านไงล่ะจ๊ะ ตามหาแทบแย่เลยว่าทิ้งฉันอยู่คนเดียวซะแล้ว
ก็พี่กลัวเขาไล่อะดิ ก็เลยต้องมาแอบหลบอยู่ตรงเนี้ย
ช่างมันเถอะจ้ะ เงิน100 บาท ดูสิ เราไปกินข้าวกันนะพี่ปุ๊กนะ
แล้ว นี่ได้มายังไงเนี่ย
ฉันไปขอเขามาจ้ะ ได้น้ำมาด้วยขวดนึงอ่ะพี่ปุ๊กกินน้ำ
หิวน้ำอยู่พอดีเลย
พี่ปุ๊ก คนเป็นลม
เฮ้ย ไปช่วยเร็ว
ไปแล้ว
เฮ้ย คุณ
โอ๊ย โอ๊ยพี่ปุ๊ก
คุณ
พาเขาล้มก่อนเร็ว
เฮ้ย ช่วยหน่อย
ไป
ไหวไหมเนี่ยคุณ
ไหนจ้ะ
น้ำไหมจ๊ะ กินเลยจ้ะฉันให้
ค่อยๆกินแหละระวังสำลักนะ
โอ๊ย
เห็นไหมสำลักเลย
ขอบใจน้องมากนะ เนี่ยเป็นน้ำดีๆขวดแรกของพี่ในหลายอาทิตย์เลย ปกติถ้าพี่ต้องกินน้ำอ่ะ พี่ต้องไปกินตามวัดบ้าง ตามก๊อกห้องน้ำบ้างนะจ๊ะ ไม่เคยได้กินน้ำดีๆแบบนี้หรอก
แล้วนี่บ้านช่องอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย ทำไมถึงมาเดินตากแดดตากลมอยู่ตรงนั้นได้ล่ะจ๊ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมถึงมาเดินตากแดดอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
พี่ไม่มีบ้านหรอกจ้ะน้อง บ้านพี่ถูกไฟไหม้ไปหมดเลย ตอนนี้พี่อาศัยอยู่ข้างวัดบ้าง อยู่ตามข้างถนนบ้างนะจ๊ะ สามีพี่ก็ตาย ตอนนี้พี่ตัวคนเดียว แถมตัวเองยังเป็นโรคร้ายอีก ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่
อยู่คนเดียว แถมยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย พี่รับเงินนี้ไว้เถอะนะจ๊ะ
พี่รับไว้ไม่ได้หรอกจ้ะ เงินน้องก็มีอยู่แค่นี้ แถมยังต้องเลี้ยงปากท้อง2 คน น้องเก็บไว้เถอะจ้ะ
พี่รับไว้เถอะนะจ๊ะ เพราะว่าฉันรู้ว่าความจนกับความยากลำบากอ่ะมันเป็นยังไง ฉันน่ะแข็งแรงกว่าพี่ตั้งเยอะ เงินก้อนนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่นะจ๊ะ เผื่อว่าพี่อ่ะจะได้เอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำกิน จะได้อิ่มท้องไปอีกหลายมื้อเลยจ้ะ รับไว้นะจ๊ะ
ขอบคุณน้องมากเลยนะ ขอให้น้องเจริญเจริญ
โอ้ยจะไหว้กันทำไมล่ะจ๊ะเรื่องแค่นี้
งั้น เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ขอบใจน้องมากเลยนะ
แล้วก็อย่าไปเดินตากแดดตากลมอีกละ
จ้ะ
ได้ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันไปเองได้
ไปดีๆนะจ๊ะ พี่ฟุก ท้องร้องอ่ะ
นั่นดิ เงินก็ให้เข้าไปหมดแล้วอะ แล้วเย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอะ
แต่พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะน่าสงสารจริงๆนะจ๊ะ อยู่ก็ตัวคนเดียว บ้านช่องก็ไม่มีให้กลับ แถมสามีก็ดันมาตายอีก
นั่นสิ พี่ว่าช่วยเขาไปอะดีแล้ว
แต่ว่าเราสองคนเนี่ยจะทำยังไงดี ท้องฉันร้องออดออดเลย
ท้องร้องเหมือนกันน่ะ ทำไงดีอะ
เฮ้ย ฉันนึกออกแล้ว พี่ฟุกรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันมา
จะไปไหนอีกอะน้องคนนี้
เอาน้อง มีอะไรเหรอ
พี่สาวจ๊ะ ฉันขอเงินกินข้าวอีกได้ไหมจ๊ะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
ฮะอะไรนะยังไม่ได้กินข้าวงั้นเหรอนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันเพิ่งให้เงินเธอไปนะยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะอ๋อเธอเป็นพวกมิจฉาชีพใช่ไหมฮะเห็นว่าพี่ใจดีหน่อยก็จะทำแบบนี้ใช่ไหมฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
คุณคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณคะก็เด็กผู้หญิงคนนี้อะเข้ามาขอเงินฉันฉันอุตส่าห์ใจดีเอาเงินให้นะแต่มันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะกลับมาขออีกแล้วอะแบบเนี้ยมันพวกมิจฉาชีพแน่นอนค่ะคุณจะโทรแจ้งตำรวจอย่าให้มันเข้ามาในร้านอีกนะคะ
คุณคะ น้องเขาไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ แต่เป็นเด็กที่รู้จักให้ต่างหาก คุณเป็นอะไรไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษคุณด้วยนะคะ
คุณจะเข้ามากินข้าวที่ร้านฉันเหรอคะ
เปล่าหรอกค่ะ ฉันไม่มีปัญญาเข้าร้านดีๆแบบนี้หรอกค่ะ คุณรู้อะไรไหมคะ ทั้งชีวิตที่ฉันเกิดมา ฉันไม่เคยเห็นใครที่จะใจดีและนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองอีกค่ะ ไม่เคยเจอเลย สองคนนั้นค่ะ สองคนพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินติดตัวแค่100 บาท แต่เขากลับยกเงินให้ฉันเพื่อให้ฉันได้กินข้าว โดยที่ไม่นึกถึงความลำบากของตัวเองเลยค่ะ
มันเป็นแบบนี้เหรอคะ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันพูดว่าเธอเป็นพวกมิจฉาชีพอะ
น้องคะ น้องไปตามพี่ชายน้องมากินข้าวที่ร้านนะคะ
จริงเหรอคะ ฉันกับพี่ชาย กินข้าวที่นี่ได้จริงๆเหรอคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆนะคะ
งั้นเอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวอาหารมื้อนี้อะฉันจ่ายให้เธอกับพี่ชายเองนะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอโทษนะคะคุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะไม่ทราบว่าที่ร้านคุณมีตำแหน่งว่างไหมคะ
มีสิคะ มีแน่นอนค่ะ ฉันน่ะก็อยากร่วมงานกับคนดีๆแบบนี้เหมือนกัน ที่ร้านมีตำแหน่งเด็กเสิร์ฟว่างอยู่พอดี
แสดงว่า ฉันกับพี่ชายจะมีงานทำเราก็จะมีตังค์ใช่ไหมคะ โอ้ยขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ เป็นบุญของฉันจริงๆที่ได้เจอคุณสองคน ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยค่ะแต่ว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยค่ะขอบคุณนะคะ
รวมถึงเธอคนนี้ด้วยค่ะ
พี่สาวนี่เองอะพี่สาวจะมีงานทำแล้วนะจ๊ะ ฉันก็จะมีเหมือนกันเราจะได้เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆจ้ะ
เนี่ยคือผลตอบแทนความดีของเธอ การที่เธอเป็นผู้ให้อ่ะ มันย่อมได้อะไรที่มากกว่าที่เธอให้ไป
เฮ้ย เงินทั้งนั้นเลยอะ ของใครวะเนี่ย
โหเงินเยอะเลย
เฮ้ย
ไอเดียเงินเยอะขนาดนี้ไปเอาจากไหนมาเนี่ยหรือไปแอบขโมยมา
โอ้ยไม่ใช่นะพี่อายฉันบังเอิญเจอมาน่ะจะไปขโมยของใครได้ล่ะ
บังเอิญเจองั้นเหรอเจอที่ไหนอะ
ก็ที่ทำงานเรานี่แหละ
ถ้าเจอที่นี่งั้นก็แสดงว่าเป็นของส่วนกลาง ไอเดียแบ่งกันใช้ดีกว่า
โอ้ยไม่เอาหรอกพี่อายถึงพี่อายเอาเงินก้อนนี้ไปใช้อ่ะพี่อายก็เอาไปใช้ได้แบบไม่สบายใจหรอกฉันว่าจะเอาไปให้หัวหน้า
ไอเดียอย่างโง่ไปหน่อยเลยเงินตั้งเยอะถ้าเราแบ่งกันใช้นะสบายไปหลายเดือนเลยนะมาแบ่งกันดีกว่า
โอ้ยพี่อายฉันเอาไปให้หัวหน้าก่อนนะ
เอ้า
มีอะไรหรือเปล่า
คือว่าหนู
มีอะไรก็พูดมา เธอมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้ ไม่พูดสักที นี่อะไร
หัวหน้าลองเปิดดูสิคะ
โห เธอไปเอาเงินเยอะแยะพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
พอดีว่าฉันเจอมันตกอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างเรานี่แหละค่ะเลยอยากจะให้หัวหน้าช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อย
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ เจอเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย ยังไม่เอาไปเป็นของตัวเองอีก ดีจริงๆ
ฉันเห็นว่าเงินก้อนนี้มันเยอะมากเจ้าของเขาต้องเดือดร้อนมากแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะคืนเขานะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหม ฝากไว้ที่ฉันก่อน เดี๋ยวฉันตามหาเจ้าของให้เอง
เออ ไม่เป็นไรค่ะหัวหน้า หัวหน้าแค่ตามหาเจ้าของให้ฉันก็พอนะคะ
นี่เธอไม่ไว้ใจฉันอย่างนั้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะฉันไว้ใจหัวหน้าแล้วก็เห็นว่าหัวหน้าเป็นคนดีแต่ว่าฉันเป็นคนหาเจอฉันก็เลยอยากคืนด้วยมือของฉันนะคะ
ไอเดีย ไปพักก่อนไปกินข้าวได้แล้ว
ได้จ้ะเดี๋ยวฉันเอานี้ไปไว้แล้วเดี๋ยวตามไปนะจ๊ะ
จ้า อืม
พี่ไอายอร่อยไหมจ๊ะ
อืม
เนี่ยน้ำพริกตาแดงป้าไก่อะอร่อยอร่อย
อืม เออไอเดียเรื่องเงินอะเป็นไงบ้างแอบเอาไปใช้แล้วใช่ไหม
โอ้ยจะบ้าหรือไงพี่ไอายฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยตอนเนี้ยรอคุณฟุกประกาศตามหาเจ้าของอยู่นะจ๊ะ
แล้วถ้าไม่เจอจะทำไง
ก็รอ หรือไม่ก็ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจช่วยตามหาอีกแรง
ไอเดียพี่บอกแล้วเอาไปใช้ตั้งแต่แรกอะก็จบเรื่องแล้ว
โหยพี่ไอายนึกถึงใจเขาใจเราหน่อยสิจ๊ะถึงพี่ไอายเอาเงินก้อนนั้นไปใช้อ่ะพี่ไอายก็ใช้ได้อย่างไม่สบายใจอยู่ดี ท้ายที่สุดแล้วนะถ้าเงินก้อนนั้นอ่ะมันตามหาเจ้าของไม่เจอจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงละกัน โอ๊ยมีแต่แมงวัน กินข้าวดีกว่าแมงวันตอมเต็มแล้วเนี่ย
อืม
จะได้รีบไปทำงาน
มา
ไหนล่ะคะคุณฟุ๊กเจ้าของเงิน
ไอเดีย นี่คุณน้ำ เขาเป็นเจ้าของเงินที่เธอเจอ
ใช่ค่ะ เมื่อ2 วันก่อนฉันต้องมาดูงานแทนพี่สาวกะว่าจะเอาเงินมาให้โฟร์แมนด้วย แต่พอดีว่าวันนั้นอะฝนตกหนักมากเลยค่ะซองเงินที่ฉันเตรียมมาก็เลยเปียก เลยต้องเอาผ้ามาห่อไว้แทนนะคะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ทีนี้ก็คืนเงินคุณน้ำเข้าไปได้แล้วจะได้จบ แล้วเธอก็จะได้รีบไปทำงานด้วย
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ งั้นคุณน้ำช่วยตอบคำถามฉันหน่อยได้ไหมคะว่าเงินในห่อเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่
ฉันก็จำตัวเลขไม่ได้หรอกค่ะ ฉันจะเอาเงินมาให้คุณฟุกนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้น ต้องขอโทษจริงๆนะคะถ้าคุณไม่รู้จำนวนเงินอ่ะฉันคงคืนให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ
100,000ค่ะ ในห่อผ้ามีเงินอยู่100,000งงอะไรคะ ทีนี้จะคืนเงินฉันได้หรือยัง
ฉันคืนเงินให้คุณไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเงินในห่อเนี้ยไม่ใช่100,000 บาท
นี่เธอจะเรื่องมากทำไมเนี่ยคุณน้ำเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นเจ้าของเงินทำแบบเนี้ยเจ้าของเงินเขาเดือดร้อนนะรู้ไหม
ใช่ คุณจะลีลาเรื่องมากทำไมคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันจะแจ้งความว่าคุณขโมยเงินฉัน
คืนเขาไปเถอะไอเดียจะได้จบ ถ้าเธอติดคุกติดตารางขึ้นมาเนี่ยจะหมดอนาคตเอานะ
ใช่ จะคืนหรือไม่คืน จะคืนที่นี่หรือไปคืนที่โรงพัก เงินก็เงินฉันเนี่ย
คืนไปเถอะนะ อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ไม่ต้องคืนไอเดีย
พี่ไอ
แล้วแกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
นี่แกมันคนงานก่อสร้างที่เพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึงเดือนนี่ แหมแต่งหน้าทาปากก็สวยเลยนะ ไม่ทำงานหรือไงเดี๋ยวฉันก็ไล่ออกหรอก
ฉันก็เป็นเจ้าของเงินตัวจริงไง
นี่แกพูดบ้าอะไรคะ ฉันนี่สิเจ้าของเงินตัวจริง
เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าใครคือเจ้าของเงินตัวจริง ในห่อเนี้ยมีเงินทั้งหมด 99,900 บาทใช่ไหมไอเดีย
ใช่จ้ะพี่ไอเงินห่อเนี้ยมีตามจำนวนที่พี่ไอบอกเลย ว่าแต่ทำไมพี่ไอถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรกว่าพี่ไอเป็นเจ้าของเงินห่อนี้
ฉันได้รับเรื่องร้องเรียนว่าคุณฟุกไม่มีความซื่อสัตย์โกงเงินทั้งค่าวัสดุก่อสร้างแล้วก็ค่าแรงงานฉันก็เลยลงมาเห็นกับตาว่าเป็นเรื่องจริงไหมอ๋อ คุณคงไม่รู้นะคะว่าฉันเป็นน้องสาวของคุณสิงห์พี่ชายของฉันเอง
เป็นแบบนี้ไปได้ไงอะ
รู้ด้วยไหมล่ะ
แล้วคุณเป็นใครคะ
ก็เป็นแฟนคุณฟุกไงที่ร่วมกันวางแผนจะมาขโมยเงินก้อนนี้
นี่น้ำเมื่อวานเนี่ยมีคนงานเก็บเงินได้เงินเป็นปึกเลยนะ
จริงเหรอพี่
แถมมันยังหัวหมอประกาศตามหาเจ้าของอีกน่าเสียดาย ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่พอดีเลย ถ้าเราได้เงินก้อนนั้นมาใช้นะ สบายแน่
มันจะไปยากอะไรล่ะพี่ คนพวกเนี้ยมันโง่จะตาย เดี๋ยวฉันนี่แหละจะปลอมตัวเป็นเจ้าของเงินเอง พี่ก็ช่วยฉันด้วยแล้วกัน
ความคิดดีว่ะ
คุณฟุกคะ ฉันไม่เคยพูดเรื่องที่คุณโกงค่าแรงฉันเลยนะคะ แต่ฉันไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนนิสัยแย่ขนาดนี้
การที่ฉันปลอมตัวไปเป็นคนงานที่นี่ทำให้ฉันได้รู้ความจริงหลายอย่าง เอาเป็นว่าฉันไล่คุณออกจากการเป็นโฟร์แมนที่นี่ค่ะ
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ผมจะปรับปรุงตัวครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
อย่าเลยดีกว่าค่ะ เชิญคุณกับแฟนอะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ไม่น่าเลย เพราะคุณนั่นแหละทำให้ผมต้องตกงานเนี่ย ดีนะไม่ติดคุกอ่ะ
นี่จะมาโทษฉันได้ยังไงฮะ ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องหางานใหม่ แล้วก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงฉันเหมือนเดิม ไม่งั้นฉันเลิกกับคุณแน่
น้ำ น้ำ
ไอเดีย เธอเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากเลยนะ ฉันสังเกตดูเธอมาเป็นเดือนแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นนะ เอาเงินก้อนนี้ไปหมดแน่เลย
แต่คุณอายก็ต้มฉันซะจนเปื่อยเลยนะคะ ตอนแรกฉันก็คิดว่าคุณอายเป็นคนงานด้วยกันจริงๆซะอีก ที่ไหนได้เป็นตั้งเจ้าของบริษัทค่ะ ในที่สุดเงินก้อนนี้ก็หาเจ้าของเจอสักทีนะคะ ฉันคืนให้คุณอายด้วยมือของฉันเลยค่ะ
ไอเดีย ค่าตอบแทน ฉันให้เธอนะ แล้วหลังจากเนี้ย ฉันจะหาโฟร์แมนที่มีความซื่อสัตย์และมีความยุติธรรมต่อคนงาน แล้วเธออะไม่ต้องเป็นแล้วนะ คนงานก่อสร้างเนี่ย ฉันจะให้เธอมาเป็นแอดมินดูแลไซต์งาน ตรวจความเรียบร้อยของบริษัทเราแทน
จริงเหรอคะคุณอาย แค่เงินค่าตอบแทน ฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว คุณอายเลื่อนตำแหน่งให้ฉันเลยเหรอคะ ขอบคุณคุณอายมากเลยนะคะ
รถเสียเหรอคะ เดี๋ยวฉันเรียกช่างให้นะคะ
อาย อายใช่ไหม
เอ้ายายอ้อม3/2ยายอ้อมดำปากเป็ด
ฉันเอง แล้วแกเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดี ป้าร้อนเข้าบ้านฉันก่อน ตรงนี้ร้อน
โอเคจ้ะ
กินน้ำกินท่าก่อนนะ
ขอบใจจ้ะ
ว่าแต่ตั้งแต่แกจบม.3 แล้วก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพ หลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะ
ก็พ่อแม่ฉันน่ะเขาเลิกกัน แม่ฉันเขาก็ไปมีแฟนใหม่ พ่อฉันก็เพิ่งตายไปเมื่อปีที่แล้ว ฉันก็เลยไม่ได้บอกแกอะตอนย้ายไป แล้วฉันก็เลยต้องกลับมาขายที่ แล้วนี่ป้าไก่ไปไหนอะ
แม่ฉันน่ะเหรอไปเฝ้าป้าที่ต่างจังหวัดป้าฉันป่วยน่ะไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่
อืม
พี่อาย ใครมาเหรอจ๊ะ
ก็อ้อมไงจำไม่ได้เหรอที่เรามาเล่นด้วยกันสมัยเด็กบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ พี่อ้อม ที่เคยแบ่งขนมให้ฉันกินด้วย
ใช่
แหม สวยขึ้นเยอะเลยนะจ๊ะ แต่งตัวดูมีสง่าราศี
ขอบใจจ้ะ เออที่ฉันมาวันเนี้ยฉันมีข่าวจะมาบอกนะอาย พอดีฉันเป็นเพื่อนกับคนวงในอ่ะเขาบอกว่า ที่แถวเนี้ยกำลังจะถูกสร้างเป็นสนามบิน ดีไม่ดีอ่ะ เราอาจจะถูกเวนคืน อาจจะได้เงินน้อยด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยฉันหาคนซื้อได้แล้วนะ แล้วพรุ่งเนี้ยเพื่อนฉันที่อยู่กรมที่ดินอ่ะเขาจะมาดูที่กับฉันด้วย ถ้าแกอยากรู้รายละเอียดอะไรอ่ะก็ลองถามเขาได้เลยนะ
งั้นก็ขอบคุณแกมากนะถ้าแกไม่มาบอกอ่ะพวกฉันสองคนก็คงไม่รู้อะว่าที่แถวเนี้ยจะถูกขายกลายเป็นสนามบินอะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองถามเขาดูนะ เดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนนะ
เฮ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ยพี่อายถ้าเป็นเรื่องจริงอะเจ๊เมาก็ต้องมาเล่าให้เราฟังแล้วสิแต่เนี่ยไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย
นั่นสิเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนยายอ้อมมาเดี๋ยวเราลองถามนะเขาเป็นกรมที่ดินเลยนะ
ฉันก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ด้วย
ไม่เอานะ สนามบินบ้าละที่แล้วล่ะ
ไอ้นี่เพื่อนฉันเอง ชื่อน้ำนะ ที่บอกว่าทำงานอยู่ที่กรมที่ดินอะ
สวัสดีนะคะ ฉันทำงานอยู่ที่กรมที่ดินค่ะ และถ้าคุณสองคนยังไม่เชื่อ นี่คือบัตรประจำตัวพนักงานของฉันค่ะ
ทำงานที่กรมที่ดินจริงด้วยพี่ไอ
จริง
ฉันเป็นคนบอกอ้อมเองแหละค่ะ ว่าที่ดินแถวเนี้ยกำลังจะถูกสร้างเป็นสนามบิน และกำลังจะถูกเวนคืนด้วยนะคะ ถ้าไม่สนิทจริงเนี่ย ฉันไม่บอกนะคะ และถ้าจะให้ดีเนี่ย ต้องรีบขายที่เลยนะคะ
แล้วเราจะทำไงดีไอเดียถ้าขายตอนนี้ใครจะมาซื้อล่ะมันกระทันหันเกินไปอ่ะ
ฉันว่ารอทางการประกาศก่อนไม่ดีกว่าหรอพี่ไออย่าเพิ่งรีบตีตนไปก่อนไข้สิ
ก็แล้วแต่นะ ฉันน่ะมาบอกด้วยความหวังดี แต่ตอนเนี้ยฉันหาคนซื้อที่ได้แล้วนะ เขาอะเป็นเศรษฐีด้วย
ฉันเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้หรอกค่ะ แต่พอดีว่าสนิทกับอ้อม ก็เลยรีบเอาข่าวมาบอกเฉยๆ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ งั้นพรุ่งนี้แกก็ไปหาฉันที่กรมที่ดินแล้วกันนะ
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวอ้อม แล้วฉันต้องทำยังไงอะ
เฮ้ยพี่ไอายไม่รอถามแม่ก่อนหรือไง
โอ้ยจะถามทำไมล่ะก็ที่ดินอะแม่โอนให้เป็นชื่อพวกเราสองคนแล้วขายสักทีก็ดีจะได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง
ได้ ถ้าแกสนใจอ่ะ พรุ่งนี้เอาโฉนดที่ดินมาให้ฉันนะ แล้วก็เซ็นมอบอำนาจมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวฉันจะมารับอ้อถ้าแกไม่สบายใจอ่ะ เดี๋ยวฉันให้คุณน้ามาเป็นพยานให้ด้วย
ขอบคุณแกมากเลยนะ โอ้ย ถ้าไม่ได้พวกแกสองคนน่ะฉันแย่แน่
ฉันขอตัวก่อนนะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่ไอาย ถ้าแม่รู้อะแม่ตีตายแน่
จะตีบ้าอะไรล่ะก็ที่ดินผืนนี้ก็เป็นชื่อของเราสองคนแล้วไงไอเดียโอ้ยพี่กลัว ทำไงดี
ฉันว่ามันแปลกๆอะ
คิดมากเขาเป็นกรมที่ดินเลยนะ ดูในเน็ตก่อน
สวัสดีจ้าไอายน้องไอเดีย ฉันมาเอาโฉนดที่ดินอะที่ตกลงกันไว้
ฉันยังไม่ได้เตรียมอ่ะ
เอ้าทำไมล่ะ ทำไมยังไม่เตรียมอีก
ก็แม่ยังไม่ให้ขายนะจ๊ะ
ทำไมจะต้องรีบขาย
ป้าไก่สวัสดีค่ะ
ในเมื่อการเวนคืนที่ดินและการสร้างสนามบินน่ะมันไม่มีอยู่จริง ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
พี่อาย ฉันว่าเรื่องมันไม่ชอบมาพากลนะ อยู่ดีเราจะเอาที่ดินเราไปขายให้คนอื่นเขาอย่างนั้นเหรอ ฉันว่ามันเสี่ยงเกินไปอะพี่
ไอเดียนั่นเจ้าพนักงานกรมที่ดินเลยนะแล้วอีกอย่างอะที่เราต้องเยอะถ้าถูกเวนคืนขึ้นมาเราจะไม่ได้เงินสักบาทเลยนะขายไปเหอะเชื่อพี่แล้วก็ย้ายไปอยู่ในเมือง
แต่เรื่องเนี้ยมันเรื่องใหญ่นะพี่ มันไม่ใช่เรื่องที่เราสองคนจะตัดสินใจเองได้อะฉันว่ารอถามแม่ก่อนดีกว่า เกิดทำอะไรผีผามขึ้นมา แม่ด่าแน่
อะไรกันลูก
เอ้าแม
โอ้ยแม่
่
ว่าไงลูก
กลับมาสักที ฉันน่ะมีเรื่องที่จะบอกแม่ด้วย
เรื่องอะไรกันนะลูก
แม่จำพี่อ้อมได้ไหมลูกตานวยอะที่มีที่อยู่ข้างบ้านเราเนี่ย
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะลูก
ก็พี่อ้อมอะมาบอกว่าที่ดินหมู่บ้านเราอะจะถูกสร้างเป็นสนามบิน เท่านั้นยังไม่พอนะแม่ ยังบอกว่าที่ดินอะจะถูกเวนคืน เราจะไม่ได้ตังค์สักบาทเลย
เดี๋ยวหยุดมันแม่ว่าไปกันใหญ่แล้วนะ ไม่มีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าที่ดินเราจะถูกเวนคืนหรือสร้างสนามบินน่ะผู้ใหญ่บ้านน่ะก็ต้องมาบอกเราแล้ว แล้วอีกอย่างอ่ะยายอ้อมมันจะมาขายที่ดินได้ไงในเมื่อตะหน่วยพ่อมันติดหนี้การพนันแล้วก็เอาที่มาขายแม่หมดแล้ว
เฮ้ย
โดยเฉพาะแกอ้อมพ่อแกไม่ได้ตายแต่มันติดหนี้พนันแล้วมันก็ติดเงินฉัน ที่ดินของพ่อแกมันเอามาขายฉันหมดแล้วแล้วมันก็หนีไป แกนี่มันเป็นพวก18มงกุฎจริงๆ
ใช่ แล้วฉันก็ไปสืบประวัติพวกพี่สองคนมาหมดแล้ว พี่สองคนอ่ะมันเป็นโจรหลอกเอาที่ดินคนอื่นไปขาย แล้วพี่ เป็นเจ้าพนักงานกรมที่ดินปลอมปลอมตัวมาแบบเนี้ยระวังนะติดคุกหัวโต และอย่าคิดหนีไปไหนล่ะเพราะตอนเนี้ยตำรวจกำลังตามจับพวกพี่อยู่
อ้อมฉันไม่คิดเลยนะว่าไม่ได้เจอกันนานขนาดนี้แล้วแกจะเป็นพวก18มงกุฎอะ
รีบหนีสิแก
แม่มันหนีไปแล้วเนี่ยทำยังไงดี
ช่างมันเถอะลูก คนแบบเนี้ยมันหนีเงื้อมมือกฎหมายไม่พ้นหรอก เห็นไหมว่าคนใกล้ตัวบางครั้งมันก็ไว้ใจไม่ได้ ดีนะไม่เสียที่ดินไปเนี่ย เราเนี่ยมันเชื่อคนง่าย
ฉันเตือนพี่แล้วไงดีนะไม่เสียโง่ให้มัน
ไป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 แยกย้าย ทำงานบ้านโอ้
ให้เจอข้างนอกนะ